Get out of here.
เอาละครับผมนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะผมจะมาสอนลงเจ้าตัว mod K9 นะครับเป็นสุนัขนะสุนัข K9 นะครับอันนี้จะเป็นGerman Shepherd นะครับ นี่เป็นสุนัข เอาเน็ตเนี่ยเป็นสุนัขแบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็มีเสื้อนี่แบบเสื้อเกราะนะแบบนี้เลยนะครับ มีหลายแบบเลยนะนี่นะครับ โอเคนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่านะครับโอเค เดี๋ยวเจ้าตัว mod ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับโอเค ถ้าชมก็ไปกดดาวน์โหลดกันมาเลยนะครับมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ก็กดดาวน์โหลด this file เช่นเดิมครับ ก็กดอันนี้นะครับPolice K9 ตัวนี้นะ1.0.1.01 เนี่ยนะครับกดดาวน์โหลดมาเลยโอเคนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็แตกไฟล์อะไรให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้เจ้าตัว สี่ไฟล์นี้มานะครับเป็นโฟลเดอร์แล้วก็อีก สองไฟล์นี้นะครับแล้วก็ไฟล์ readme 1อันนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบว่านี่ใครจะดูวิธีลงตามนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะดูตามผมก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็นเครดิตนะครับที่เขาสร้างไว้นะโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิด OpenIV ขึ้นมานะผมเปิดไว้ละนะครับก็อย่าลืมกดติ๊ก Edit Mode ด้วยนะ โอเคและจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่ mod นะครับ mod ตัวนี้นะ เราไปที่อัปเดตนะครับ ไปที่ x64 ครับ ไปที่ DLC Pack นะ ก็จะเห็นมากมายเลยนะครับ ไปที่Patch Day 20 ng นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีนะครับ ให้เรากลับไปที่ไฟล์เกมของเราก่อนนะเปิดไฟล์เกมของเรามานะครับ ถ้าใครไม่มีPatch Day 20 ng ในไฟล์ mod นะครับ แล้วก็ไปที่อัปเดตนะครับ ตรงนี้เลย นะอัปเดตนะครับ ไปที่ x64 นะครับ ไปที่ DLC Pack นะเลื่อนลงมาเราจะเห็นคำว่า Patch Day 20 ng ตรงนี้นะ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ คัดลอกมานะครับ คัดลอกมาเลย แล้วก็กลับไปครับ ไปที่ไฟล์ mod ของเรานะ อันนี้เลยนะครับ ไปที่ อัปเดตนะ x64 ครับ DLC pack นะ แล้วเราก็กดวางเลยนะครับ ก็กดวางเลย แล้วก็จะมี patch day 20 ng แล้วนะ โอเคนะครับ อันนี้เผื่อคนที่ยังไม่มีนะไปนะครับ โอเค ถ้าใครมีแล้วนะครับ ก็กดไปที่ patch day 20 ng เลยนะ ไปที่ DLC pack นะครับ ไป DLC.rpf ครับ ไปที่ x64 นะครับ ไปที่ model ครับ CD image นะครับ ตรงนี้เลย โอเคแล้วไปที่เพจนะครับ ไปที่อันแรกนะครับ patchday 20 ng.rpf นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะ ไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะเข้าไป โอเค แล้วจากนั้นนะครับให้เราลากในไฟล์ mod ของเราเนี่ย ในไฟล์ mod K9 ของเราเนี่ยนะครับ ลากเจ้าตัว3โฟลเดอร์3ไฟล์นี้มานะครับ อันREADME ไม่ต้องเอามานะครับ เราเอามาแค่3ไฟล์นี้นะ แล้วก็ลากเข้ามาในเกมเลยไอ้ลากเข้ามาใน OpenIV เลยนะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ติ๊ก edit mode ออกด้วยนะครับ แล้วก็ปิดไปเลย โอเค ปิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีการเรียกน้องหมามานะครับ ก็ให้เราเปิดเจ้าตัวUltimate Backup มานะครับ นี่เลยนะครับ ก็ถ้าใครจะเล่น mod K9 ครับ ก็ต้องมี Ultimate Backup ก่อนนะครับ โอเคเลื่อนหาคำว่า K9 Partner นะครับ ขึ้นมาเลย แล้วก็เลื่อนลงมานะไปเจอคำว่า Spawn K9 Partner นะครับ เราก็กดเข้ามาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นโมเดลอันนี้ Shepherd มาแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ที่เราลงไปนะ ก็กด spawn มาเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นน้องหมา German Shepherd แล้วนะครับ นี่ เป็นไง เป็นไงครับ โคตรเท่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ที่เราลงไปนะครับ จะเป็น Shepherd นะ ลงไป face นะครับ ก็จะเป็นใบหน้านะ เรียกว่าอะไรนะเป็นตัวนะครับ นี่นะครับ ก็มีประมาณ7แบบให้เลือกนะครับ K9 shirt นะครับ ก็จะเป็นแบบนี่นะครับ ตรงเสื้อนะ เห็นไหม ตรงเสื้อของหมานะครับ เสื้อของน้องหมานะ ก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ เป็น K9 Accessory นะครับ ก็คือหน่วยงานนั่นแหละนะครับ ชื่อหน่วยงานนะ เห็นไหมsecurity หรือเปล่า หรือ police นะครับ โอเค ผมขอเปลี่ยนก่อนนะ ก็จะได้น้องหมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ เขาก็จะตามเราแบบนี้เลยนะครับ วิธีการลบเขาออกไปนะครับ ก็ให้กดdespawn ตรงนี้ออกเลยนะครับ ถ้าใครจะเอาน้องหมาออกนะ โอเค แล้วก็กดปิดเลยครับ นี่ ก็จะได้น้องหมานะครับ สายพันธุ์German Shepherd ของเรามาแล้วนะครับ นี่ โคตรเท่นะครับ นี่ วิธีการให้น้องหมาขึ้นรถนะครับ แล้วก็ไปที่ประตูนะ ประตูข้างหลังนะครับ นี่ฝั่งนี้นะ แล้วก็กดตัว T นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเปิดประตูให้น้องหมาขึ้นไปนะครับ น้องก็จะขึ้นไปละนะครับ โอเค แล้วก็ปิดประตูนะเราจะให้เขาลงมานะครับ แล้วก็กด T อีกรอบหนึ่งนะ ไปที่ประตูแล้วกด T อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เขาก็จะลงมาแล้วนะ นะครับ เมื่อเราเนี่ยอยากให้เจ้าตัวน้อง K9 ของเราเนี่ยนะครับ ตรวจเขาเรียกว่าอะไรอะตรวจสอบรถนะครับ เราก็กดตัว T นะครับ ไปที่รถแล้วก็กดตัว T แล้วก็รอให้น้องเขากำลังตรวจอยู่นะครับนี่ นะครับ น้องเขาก็จะเดินตรวจแบบนี้เลยนะ เอาไปเอาไปนะ นี่ เห็นไหมครับเมื่อเขาตรวจเสร็จนะครับเขาก็จะนั่งลงแบบนี้นะ แสดงว่าเราเนี่ยก็สามารถตรวจรถได้แล้วนะครับ นะครับตอนนี้ก็มีเห็นมาพอดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะ เฮ้ยแป๊บนึงนะครับเราต้อง เปิดให้น้องลงมานะครับ อันนี้ผมจอดรถผิดฝั่งนะ เห็นไหมครับน้องหมาเขาก็จะไปกัดอย่างนั้นนะ นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสอนลง skin เจ้าตัว K9 ตัวนี้นะครับเป็น หมาพันธุ์ German Shepherd นะครับแล้วก็สอนวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ K9 นะK9 ก็ยังสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับก็ให้ผู้ชมเนี่ยนะครับลองไป เลือกไปเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ